พูดเท่านั้นแหละ
เสียงมันจะอู้มันลึกเลยเสียงมันต่ำมากอะ
มันหงหยกอ่ะ
โดนกลองโดน snare โดนกระเดื่องอุ้มไปหมดอะ
เอกลักษณ์ทางร่างกาย และการใช้น้ำเพราะอยู่เฉยๆยังไม่มีไงแต่ถ้าขยับร่างกายปุ๊บรู้เรื่อง
ไม่ออกเลยต้องแบบ ใช้ลำโพงแบบ ไม่งั้นก็ต้องเพิ่ม gain แหลม gain อะไรขึ้นมาแบบ
แล้วพี่หงหยกไปไหนเนี่ยร่างกาย
ฟังเอาอะไม่งั้นฟังไม่รู้เรื่องจริง
ส่วนมากคนฟังไม่ออกนะเวลาเขียนเสียง
อ่ะพี่บีมขอมอบกล้ามนี้ให้พี่บีม
ไม่ออก แต่มันต้อง
ถ้าคนไม่ได้เล่นจริงมันฟังไม่ออกเลย
ฟังจริง
ไม่เอาเปลี่ยน
พี่ข้ามใหญ่พอแล้ว
รายละเอียดมันเยอะ
นั่น
ฟังผิวเผินโดนกระเดื่อง
แรง
เนี่ย
จำไว้เลยนะ
เสียงพี่เลย
โดนกีตาร์
ไม่หยุดเลย
พี่บีมจำไว้เลยนะ
กบหมดละ
คืออะไรจำไว้เลย
ไม่บอกหรอกมันเป็น
ใช่มันเป็นรหัสลับของห้องน้ำผู้หญิง
รหัสลับของพวกเรา
จำไว้เลยนะ คืออะไรอะ
มันต้องมีท่าด้วย
ถ้าบิวนะ
ถ้าพี่หงดุอะต้องไปถาม
ท่าของหยก
ระดับนี้
วันนั้นนางงอนแล้วนางก็ทำท่านั้นใส่
ไม่มีเกียรติ
ก็เลยเป็นเอกลักษณ์จนถึงทุกวันนี้
ขอกล้ามอันหนึ่งพอละ
เมื่อคืนใครอยู่บ้างวะตอนเล่นตอนที่เล่าเรื่องผีกัน
ไม่ได้อยู่อาบน้ำ
อ๋อที่เขาปิดไฟอะ
พี่บีม
กรีดกันแบบ
พี่ซ้อมมาซ่ากับใครอ่ะ
โลกแตกอะ
คนเดียวครับ
พี่ซ้อมด้วยนะ
อะไร
ไม่เอา เฮ้ยพี่เขาไม่ได้อย่างนี้หรอก
สักพัก
กรี๊ดกันแบบดังมาก
เสียงกูใหญ่